สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ วันนี้อยู่กับเบนซ์ปิยธิดานะคะ วันนี้ก็ได้รับภารกิจจากพี่นุ่นให้มาชมบรรยากาศใหม่ๆ ที่ไร่อนนาการ์เด้นฟาร์มนะคะ ก็เป็นไร่นาสวนผสมที่นี่นะคะเกริ่นก่อนเลยค่ะที่นี่คือหนองคายใช่ค่ะ อยู่ไกลมากเลยนะคะอ่าพูดไทยบ่ค่อยคล่องนะคะขออนุญาตแบบเป็นแบบกันเองเลยนะคะ ก็อ่าขออนุญาตพูดลาวปนไทยหรืออะไรอย่างนี้เนาะอ่าก็คือว่ามื้อนี้เฮาอยู่ที่อ่าไร่นาสวนผสมของอนนาการ์เด้นฟาร์มเราสิแบบ เฮาสิแบบอ่าไปชมเมืองข้างในกันนะว่าบรรยากาศเป็นจังไดไร่อนนาการ์เด้นฟาร์มเขาเฮ็ดอีหยังกันไปเบิ่ง อันดับแรกก็คือ เห็นหมากม่วงไปเลย หมากม่วงจากม่วงเห็นบอกพื้นที่กว้างขวางนะคะไร่อนนาการ์เด้นฟาร์ม อ่า เคยมาแล้วเทื่อหนึ่งแต่ว่าเทื่อนี้กลับมากะ มาชม สิพาพ่อแม่พี่น้องทุกคนพามาชมนะคะ อันนี้ก็อ่าใครแบบ ใครแบบไปไปมามาก็จะไม่รู้ว่า ที่นี่เขาทำอะไรทำไมแบบรกอะไรแบบนี้ปลูกหญ้าอะไรแบบนี้เนาะ ไปดูข้างใน บรรยากาศน่าน่าน่ามามากน่ามาแบบมานอน <laughs> นี่มีทุกอย่างจะมีแบบ จะมีแบบทุกอย่างเลยที่ ที่ปลูกที่อ่า ลุงกับป้าปลูก นี่อ่า ที่นี่หนองคายเนาะอ่าอำเภอทาบอตำบลบ้านถ่อนนะคะ ทุกคน ว้าไปค่ะไร่อนนาการ์เด้นฟาร์ม ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะก็จะแพนๆให้เบิ่งอ่ะ เบิ่งไปเลยจ้า อันนี้ก็ทีนี้ พอน้ำปลูกไว้เลี้ยงเนาะ อันนี้ก็จะมีแบบระบบแบบปั้นน้ำใส่เนาะ นี่ก็ปลูกข้างทางนี่ก็ก็แม่นแม่นที่กันข้างทางนี่ก็ปลูกบักหุ่งบักหยังไปพืชผักสวนครัวอยากปลูกหยังปลูกไป นี่ก็จะมี นี่เด้ออ่าอย่างว่าฟักทองหรือเปล่า <laughs> มะม่วงมะม่วงมะม่วงเบิดเลยเออค่ะทุกคนเขาเห็นผู้ใด ผู้ใดน่ะ ผู้ใดน่ะเฮ้ยเจ้าของสวนนี่นะคะก็สิปลูกม่วงนี่สิให้ดูบริเวณรอบๆเด้อยังยังบ่ยังบ่จบเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเดี๋ยวเฮามาเว้ากับเจ้าของที่ดินเจ้าของสวนอันนาการ์เด้นฟาร์มดีกว่าทำเป็นอย่างคือตั้งชื่อว่าอันนาการ์เด้นฟาร์มเนาะเนาะ จัดไปจะเข้าจะเข้า
ไม่ล่ะ
อ่า เนี่ยเนี่ย
ไม่ล่ะ
อันนี้นะคะเป็นเป็นศักดิ์เป็นป้านะคะ ป้าของเบนปิยธิดาเองนะคะ อ่ะเอาแบบเอาแบบธรรมดาเลย
ธรรมดาได้เลย
เอาแบบยังไงเลยอ่ะ
เออ
อันคนคนเขาอยากรู้ว่าอันเป็นอย่างคือเฮ็ดอันนี้อ่ะสวนอันนาการ์เด้น
ทำไมคะ อ๋อ
เฮ็ดเนี่ย
อันนั้นกระเด็นเป็นชื่อหลาน
ซื้อร้านอ่า
จ้าเป็นชื่อของเงิน ลูกสะลูกชายคนโต
อ่า อ่าลูกชายคนโต
รักมาก
หักหลายหักหลานหลายหลานสองคนหักหลาย
จ้า ขายอะไร อันนั้นกระเด็นแล้วตั้งชื่อเขียนป้ายลงมาสวน
อ่า อ่าเจ้าอันนาการ์เด้นเนี่ยเฮ็ดมันจักพื้นที่จักไร
ประมาณสี่ไร่กว่า
สี่ไร่กว่าปลูกอีหยังเนี่ย
ค่ะ อันที่แรกอะ
คือหลายๆเถอะปลูกอีหยังเออ
ที่แรกเนี่ยมันตากับยายนะ
อันไปแทรกเลย
ที่แรกๆนะเฮ็ดทำสวนยา
อืม อ่า
ต่อมาก็ทำไม่ได้ เพราะว่าสุขภาพมันไม่ให้
เป็นหยังอ๋อ อ่าเออสุขภาพก็ให้แล้วไปเฮ็ดอย่างอื่น
จ้า เลยมาเรียนเฮ็ดอย่างอื่นนี่บัดนี้ไม่อันปูบ่จังซี่ล่ะคือลูกเห็นนี่แล้วเนี่ย
อ่า จ้า
เออเพราะเก็บไปตลาด
เออไปตลาดไปขายค่ะบาทสิบบาทแต่ภาษาคนสูงวัยคนที่มีความสุขกับการเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนน่ะเออแล้วก็มีเบิดถามหายังมีเบิดบักนาวมีบ่
จ้า แมนแมนค่ะ แมนจ้า เออ มี
มีบักนาวแพงมีอยู่นี่ก็มี
ทุกมื้อนี้ขายโลละสามสิบบาทนะคะ
โลละสามสิบบาทนะคะ
อืมสามสิบบา
มาเก็บเอากับสวนได้เด้อผู้ใดอยู่หนองคายมาเก็บได้อ่า แล้วปลูกอีหยังอีกไม่หยังอีกพืชผักสวนครัวไร่สวนผสมเนี่ย
นะ ถั่ว ฟักทอง
ถั่วฟักทองอ่า
เออเขือ
อืม
แล้วก็หอมก็มี
อ่า
นั่นผักขาวทองด้วยนะผักขาวทอง
อ่า มีผักข้าวทอง
เออ เออ
บ่เคยได้ยินคือกัน
เอาผักขาวทองไปกินกับซุปหน่อไม้
นะไปจังได อันแม่นบ่เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนทุกคนได้ยินว่าบ่รู้คือกันแต่ว่าอันนี้บ่ได้ยินอีหลี
ผักขาวทองน่ะป้าก็จังลงนั่นน่ะเอามาปรุงกันนะผักขาวทองอันนี้หอมเปรย์อันนี้หอมเปรย์
ไหนอันไหนอันนี้เหรอ เดี๋ยวจะเพชรไปให้เบิ่ง เนี่ย อันนี้ก็จะให้เบิ่งแบบบรรยากาศแบบเออแบบในขวดแบบนี้เด้ออันนี้ก็
เปรย์ อืมนี่บักเขือ ตะไคร้มุมนั่นก็ตะไคร้
อ่า
มีตะไคร้มี บักเขือบักฮุ้งต้นฮุ้งน่ะแม่เขาจังลง
อ่า อ่า
แล้วฟังนี่ล่ะ ฟังนี่ต้นไม้ ได้ผลแล้วเนี่ยลูกได้ผลแล้ว
อ่า ได้อิหยังแน่ได้อิหยังได้ได้ผลเนี่ยนะ
อัน ยังบักม่วงเบาก็มี
บักม่วงเบากับนี้
แม่น่ะเก็บไปตลาด
อ่าขายได้จักบาท
<laughs> ว้ายได้หลายแม่เทศเป็นกำไหมเป็นกำกำละสิบบาท
จ้า กำหนึ่ง กำละสิบบาท เบิดบ่
คนก็กินดีดี
เบิดกินดีดี
จ้ะแม่น
มันแซ่บเนาะ
น้องเพนได้กินแล้วใช่ปะ
แซ่บบอกแล้วนั่งคุยนั่งคุยกินกินไล่สดนี่แบบโอ๊ย
เออแซ่บ
แซ่บคักเจ้าป้าเฮ็ดให้กินอ่า
บักไฟกับปีไก่นี่เป็นแล้วเด้
อันไหน
บักไฟต้น
บักไฟเฮ็ดปีกาย อันเฮ็ดได้มาจักปีแล้วก่อน
สามปีกว่าแล้วนะ
สามปีกว่าแล้วเองได้ผลผลิต
ได้ผลเลย
เออเฮ็ดแบบมีความสุขก็เฮ็ดไป
ผลเลยจ้ะ
นี่เฮ็ดอันเบิ่งเบิ่งจะค้นเบิ่งดูแลดูแลสวนเนี่ย
มีแต่ตากับยายแหละ
ตากับยายตามภาษาตายายเด้อ
ตาตากับยายสองคนก็บ่มีหยังก็
เออ อ่า
มาเฮ็ดจังซี่ลูกคือลูกเห็นนี่แหละ
เออ อ่ามีความสุข
มีความสุขไป
ได้ได้ข่าวว่าว่ากลับบ้านกลับบ้านค่ำได้ข่าวได้ข่าวว่ากลับบ้านค่ำในช่วงมือเลย
<laughs> กลับบ้านคำ แม่น
หนีโควิดพร้อมเออ
เพราะว่าเออแม่น
แล้วจะบอกว่าเพิ่นบ่อยู่บ้านนะเพิ่นอยู่บ้านแต่ยามมื้อเช้าแล้วก็ออกมาตีสี่ตีห้าก็มาเลย
ตื่นมา บ่บ่บ่ถึงปานนั้น
แม่นบ่ บ่ถือเอาบ่ถือเอาก็เห็นฮักเนาะ
จ้ะ หกโมงกว่าตาเราก็ใส่บาตรหน้าบ้านเพราะว่าพระเพิ่นกายมาหน้าบ้าน
เออ อ่าใส่บาตรหน้าบ้าน อืม
ใส่บาตรแล้วเราก็ออกมาเล่นอยู่สวน
อืม
ลบโควิดแม่นแบบมันส่วนตัว
โรคโควิดพร้อม อยู่สวน อยู่สวนเบิดมื้อกลับตอนใดอะ
แต่ กับตอนหกโมงประมาณนี้
ตอนกหกโมงกลับหกโมง
บางวันก็ห้าโมงกว่า
อืมกลับกลับไปอาบน้ำนอนพักผ่อนว่าน้ำลูกน้ำเต้ามีความสุขซ้ำนี่ก็เบิดมื้อแล้วบ่ได้เฮ็ดอีหยังแบบก็มานั่งเฮ็ดจังซี่แหละฮ้อนๆก็เห็น
แม่นเอาร่วมหลาน เออลูกกับว่าอัน
อันว่างหันเนี่ยบอกอันบอกว่าฮ้อนฮ้อนฮ้อนพะนะบอกว่าฮ้อนฮ้อนเอ้าฮ้อนแต่จะไปเฮ็ดอีหยังพักแล้วพักอีกอยู่
พักแล้วก็ พักแล้วก็มาเฮ็ด
เออ แบบเป็นฮ้อนเนาะ
เอายาเสียยาให้มีแม่ไปลงบักกันเขียเทศ
แม่นบ่สิใส่บะเขือเทศเอา
จ้ะลงไว้มีเบียร์ลงไว้ยัง
ยัง ยังยังบ่หยุดยังบ่หยุดจะเฮ็ด เมื่อยบ่อาถามอีหลีมันเมื่อยบ่เออมันก็เมื่อยแต่ก็ต้องเฮ็ดเพราะมัน
เฮ็ดต่อ เอาเมื่อยบ่เมื่อยน่ะเมื่อยเมื่อยมันเมื่อยเร็ว
มันเมื่อยอืม
เมื่อยเร็วเด้ออายุ
อืม
หกสิบสามแล้วนะเนี่ย
หกสิบสาม
ว้า
ยังสาวๆอยู่เลย
โอ้ยยังเบนนี่ยังเอาไม่ป่านั่น
เอามาจังไหนก็เป็นหลานหักป่าเลยนะเนี่ยอ่ามาจังไหนก็ได้มาแต่ว่าปีนี้เนี่ยเขามาเห็นเราก็แบบโอ้ยแบบเบิ่งได้กินได้หยังเลยแบบมัน แบบตะกี้มันมันสิแบบเป็นแปลนนิดหน่อยเพราะมันสิอยู่ของของท้ายสวนเนาะจะไปจับป่า
ลงไปทั้งลุมกับมีสาป่าน้องกระเด็นสองสาตอน
แม่นมีสระป่า แม่นมีสระป่าแล้วก็มีเผาถ่านพร้อมเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งบรรยากาศ
เอาเอาแล้วฮักอันอันดอนจำแฮดเป็นดอนจำแฮดที่ที่บ้านนาเขาน่ะ
ดอนดอนสำแฮด
ดอนนครจำแฮดเอาแล้วไหม
ดอนดอน
ดอนจำแฮด
ดอนซำแฮดดอนซำแฮดเนาะ
นี่ชื่อดั้งเดิม
ดอนซำแฮดตรงเดิมอยู่นี่เลย
ใช่ใช่แมน
อ่าอยู่หน้าทางเลยทุกคนคนคนไหนที่ไปอันนี้ทางสีเชียงใหม่บ่
แมนแมนมาเลย ทางไปท่าบัวที่เชียงใหม่
ท่าบอเออท่าบอสีเชียงใหม่ผู้ใดผ่านมาน่ะ
ไปทางนี้ก็
อ่า
หนองสองห้อง แล้วก็เข้าหนองคายอุดร
อ่า อ่าอ่าผู้ใดแบบเพื่อแบบอยากแนะนำอยากแบบถ้าอยากมาเบิ่งแบบแบบเพิ่นก็อยู่หมดมือเพิ่นอยู่เบิดมือเด้อจ้าล่ะแบบถ้าใครอยากมาเบิ่งว่ามีหยังแน่แบบอยากมาซื้อแบบของสดๆแบบไร้สารเคมีเนี่ยนะก็จังว่า
จักหน้อย จักหน้อยก็ได้ขายข้าวโพด
เออจังไดก็ได้ขายข้าวโพดบอกเลยผู้ใดแบบแวะแบบว่างๆมาแบบอยากพักผ่อนก็ติดต่อเรามาได้เราก็แบบอยากแบบเออย่างลงมาก็ถามว่าเออมาเบิ่งไทยในเด้อก็บอกจังซี่เว้านำเพิ่นเนาะ
อืม
เพิ่นก็บ่อยากอายดอกแต่ก็ปิดไว้เป็นหยังแน่ก็ระวังเด้อช่วงนี้อ่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศขออนุญาตพาไปเบิ่งเพราะว่ามันมีหลายสวนโอเคได้อจ้าเดี๋ยวไปค่ะ
จ้าไป โอเคค่ะ
ไปค่ะเอาแบบเรียวๆเลยนะคะไปเลยจ้า ก็คือแบบหลายปลูกหลายอีหลีแม่ป่าแม่ป่าปลูกหลายอีหลีเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ไปค่ะอันนี้ก็ที่ที่ของเขาเลยอันนี้นะคะก็ปลูก เยอะแยะทุกคนนี่มีข้าวโพดพร้อมเห็นว่ายังไม่หยุดเลยไม่ได้จัดฉากนะประเทศอีหลีประเทศของเพื่อนอีหลีอ๋อสิพาไปบรรยากาศร่มรื่น เด็กน้อยอนากระเด่นกะมาเล่นอยู่นี่เบิร์ด ก็สิมีแบบพวกสวนครัวนั่นแหละก็สิมีทั่วไปกะอืม ก็สิมีผักส่งผักชีผักทั่วไป แล้วเนาะ นี่หมักไฟก็มี อ่า ใบหม่อนก็มีอันนี้ก็มีกินก็ได้กินตอนนี้ก็ได้เด็ดกินเลยเออมันเบอรี่เนาะอ่าเห็นเห็นป้าเพิ่นว่าเพิ่นปลูกอันนั้นพร้อมปลูกอะโวคาโดพร้อมเดี๋ยวจะไปเลาะๆเบิ่งอะโวคาโดอยู่ไสนี่ต้นบักม่วง บ่อึดได้นะกิน เลยล่ะบักไฟนี่เดี๋ยวบักไฟนี่บักไฟ จะให้เบิ่งบักไฟด้วยทุกคน นี่บักไฟ อ่ะเรามันสุกเดี๋ยวจะพามาลักอ๋อโมเมน นี่เราจะมีต้นบักม่วงอันนี้ก็จะเป็นพวกพวกเครื่องหยาคืออันเครือเครืออันที่ว่าเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนาะเพิ่นเฮ็ด เฮ็ดไปเห็นว่าเพิ่นก็จัดการอย่างดีสองคนตายายของเพิ่นสิพามาเบิ่งโซนนี่โซนที่ตะวันตกนะคะก็คืออุ๊ยเพื่อนนั่นมาที่เฮาบ่นั่นหมา ขออนุญาตใส่เสียงด้วยจ้า อุ้ยหมาเฮาออกเสียงบ่ได้ นี่นี่อุ้ยเราเป็นมิตร อันนี้เดี๋ยวอันนี้ นี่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 เราจะมีสิบสิบทุกคนมา อย่าออกมาขอร้องนี่อย่าออกมาอยู่นั่นล่ะ นี่นี่ก็จะมีแบบ ดอกดาวไปกันเด้อ เขาเป็นมิตรเขาเป็นมิตร มิตรสาสีไว้โมเมน แต่มันเอาอีหลีเด้ วันนี้เสียงคน รอบนึงก็เฮาไปแล้วแต่ก็ยังออกมาซื่อๆน่ะคนสี่คือป่วยๆยันยันบอกว่าละเอียด ทุกคนสิได้ยินหมาเฮาก็สวยจนหมาเฮาอะเนาะ แม่นดอกเขาหมาก็ย่านรักของเขาอะล่ะ นี่กะสิมี นี่กะสิมีอ่าละมุด ละมุดที่เพิ่นปลูกไว้กะสิมีทั่วๆไปนี่แหละก็เห็นบ่เห็นแบบบรรยากาศ ยามแลงบ่ายสามสี่โมง พอดี อากาศกำลังพอดีนี่ต้นกล้วยเพิ่นก็ปลูกไว้บักหลายเลย พื้นที่แบบสะอาดตรงนี้แต่ตรงทางเขานี่จะเป็นหญ้าเป็นหยังแห้งๆเนาะอันถ้าว่าสังเกตอีหลีก็สิ บ่รู้เลยว่ามันคืออิหยังบ่รู้เลยว่าคือสวนอนาการ์เด้นเป็นจังไดต้องทุกคนต้องลองเข้ามาเบิ่งอีหลีอาจจะพาไปเบิ่งข้างหลังตะกี้ ตะกี้เพิ่นเฮ็ดจังไดเนาะก็สิมีปลูกใบต้มใบเตยแหละทั่วไปคือยังบ้านเฮาทั่วไปเลย นี่จ้าโดยซับแฮดเด้อ ไปกัน นี่เห็นบ่เฮาย่างมาไกลอยู่เด้ นี่ก็จะเป็นบ้านคนนี่ก็ไม่อยู่นั่นบ้าน เอามาทำไม มาทำไมมาทำไมมาทำไมอยากจะบอกไม่ได้อยากได้อยากกัดซื้อ อุ้ยไม่สิกัดดอกกัดดอกเนาะทำก็ใจดีแต่ก็เอามาอยู่นี่ก็จะเป็นไม้เบอร์รี่นะคะ ไม่มาหาตัวไหนห้องก็สิห้องเรื่อยๆไม่ได้ให้กินให้เบิ่งว่ามันมันเป็นกินอะไรกะลุงป่าเนาะใส่ลูกป่าเนาะไปกินได้เนาะ นี่เอาเสียงขึ้นงามแท้ นี่จะเป็น บรรยากาศข้างหลัง ถ้าเพิ่นอายุยี่สิบปลายๆนี่อายุยี่สิบสามสิบสี่สิบนี่เป็นว่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเบิดทุกหม่องเลยเด้เพิ่นเพิ่นบ่หยุดเลยเด้เป็นว่าเพิ่นบ่หยุดถ้าเพิ่นเฮ็ดนะถ้าเพิ่นเฮ็ดเริ่มเฮ็ดอีหลีนะเพิ่นเฮ็ดบ่หยุดเลย บางทีอาจจะมีแบบเป็นแบบ เหมือนให้นักท่องเที่ยวมากันเลยเด้อันนี้ก็อนาคตนึงแต่อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดสองคนตายายมีแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนี่ก็สิมีห้องน้ำ ของอันนาการ์เด้นนะคะแม่น้องอันนาก็มาทำ นี่อันนี้ตะกี้ตะกี้อยู่นี่ตะกี้อยู่นี่ตะกี้ว่าได้สร้างแบบนี้ ตะกี้ว่าได้สร้างไปไปของของนอกเนาะตะกี้ก็มีแค่ซ้ำนี่ เป็นบ้านสวนบ้านหยัง ตะกี้มีไก่มีหยังอยู่นี่ไก่ไปใส่กับบ่รู้ว่าได้เห็นนะคะ อ่าเดี๋ยวสิไปเบิ่ง สิพาไปเบิ่งมีหยังนี่นี่บรรยากาศบรรยากาศคือ ร่มรื่นทั่วไปสงบเลยแหละ สงบเลยทุกคน แบบก็รีวิวบ่ค่อยเก่งเนาะก็อยากให้แบบให้ทุกคนมามาเบิ่งอีหลี จ้าเป็นถ่ายคลิปวิดีโอคลิป จ้าถ่ายคลิปถ่ายคลิป อันนี้นะคะก็เป็นม่วงเห็นว่าเพิ่นอัน เฮ็ดเตาเผาถ่านอันเผาถ่านพร้อม นี่แต่สิมีหอกใหม่อีหยังแบบตะกี้อันนี้เป็นเหล้าไก่เด้นี่เหล้าไก่มีบ่อบ่อปลาสองบ่อบ่อหนึ่งสิบ่อแห้ง ก็จะมีมะพร้าวน้ำหอม อ่าปลูกมะพร้าวน้ำหอมอันนี้อิหยังบ่รู้คือกัน อ่ะนะคะเดี๋ยวพาชมบรรยากาศ ถามว่าร้อนไหมก็ไม่เท่าใด นี่ค่ะ เดี๋ยวจะบอกว่าอยากให้พี่นุ่นมามากเลย พี่นุ่นมาก็สิแบบ บอกกลับบอกเลยทุกคนจะหลงเสน่ห์ของอ่าหนองคายอยากให้ทุกคนมาหนองคายนะคะอ่าเชิญเชิญชวนนะคะเชิญชวนมาเที่ยวหนองคายกันเถอะเป็นเมืองที่สงบดี มาค่ะทุกคน นี่ค่ะ เมื่อหมอเพิ่นกระปุกมันมาเพิ่นก็ได้กินหมู่บ้านก็ได้กินน้ำมะพร้าวแซ่บอยู่แต่ถ้าใส่เย็นใส่ตู้เย็นสิแซ่บกว่านี้ เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งนี่ ยัง ยังยังบ่ยัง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 บ่สิ้นสุดนะยังบ่ทันได้สิ้นสุดเลยเดี๋ยวพักก่อนก็สิบอกว่า แบบไงอีหลี อ่ะไป อืมก็จะเป็นความสุขเนาะกะช่วงปีใหม่ท้ายปีอิหยังก็สิมาแบบจับปงจับปลา รวมลูกสะใภ้อิหยังกันกะมานี่เบิดลูกสะใภ้ลูกเขยก็มาช่วยกันจับปลาอยู่บ่นี่ เป็นภาพบรรยากาศที่แบบสงบสุขเนาะ สงบสุขเลยแหละแบบ เหมือนแบบอ่าที่นี่เป็นที่พึ่งพักทางใจของลูกหลานแล้วก็ไปพักผ่อนแล้วก็ได้ มาพักผ่อนมันบอก <laughs> เมื่อยคิดบอกก็คือว่าไปพักผ่อนแล้วก็ ไปกลับไปเฮ็ดงานได้อย่างแบบมีความสุขได้มีความหวังว่า ปีใหม่วันหยุดอีหยังก็สิได้มา มายามมาแบบในสวนอย่างนั้นสิก็เป็นความสุขเนาะนี่ก็เป็นบรรยากาศ นี่เห็นบ่อันนี้ก็จะเป็นนี่เขาก็สิไว้ดัก ดักอันนี้เลยดักปลาดักหยังเนาะเดี๋ยวแต่ลุงเพิ่นเพิ่นขยันเฮ็ดหยังมันก็เฮ็ดไป คือกัน กะบรรยากาศก็ร่มรื่นดีเบิ่งทางนี้ อันก็เป็นนะผู้อื่น ให้เบิ่งให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆสงบย่างเล่นได้ ดูค่ะ เดี๋ยว ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็เห็นบ่มัน พื้นที่ใหญ่อีหลี แล้วก็ทุกคนนะคะที่อยากมากะ เชิญค่ะเชิญเชิญมานะคะ ยินดีต้อนรับป้าเพิ่นก็เป็นคนบอกบ่เก่งเนาะแต่เพิ่นก็เป็นคนแบบอยากเข้าสังคมอยู่กะคือกะมักเว้ามักหยังอยู่นะคะก็อยากให้มาถามมาเรียนรู้ หานั่งกินข้าวนำนะอย่างซี้ก็อยากให้มาอยู่นะคะก็แนะนำเลย อ่ะ ก็คือว่าจะขอปิดคลิปปิดคลิปบ่รู้จะเว้าอิหยังแล้วแบบเรียวๆอีหลีเลยเด้อนี่บ่รู้ว่าพี่นุ่นจะเอาไปตัดแบบใดเนาะก็สิมาขอปิดคลิปตรงนี้เลยเด้อจ้ะก็คือกะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งการรีวิวช่องพี่นุ่น ลูกสาวชาวนานะคะ ที่ติดตามตั้งแต่แรกๆเลย แล้วเพิ่งมามีมื้อนี้คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปของเบนนะคะ อาจจะแบบแบบตื่นตื่นหน่อยๆแบบแต่ว่าถ้าเล่นท่าเล่นๆแล้วเป็นแบบเฮ็ดแบบเล่นๆเล่นๆได้แต่ว่าพอถ่ายแบบจริงๆจังๆแบบรีวิวอีหลีก็ตื่นเต้นอยู่นะคะก็ขออภัยในความที่ว่าแบบเว้าบ่รู้เรื่องนะคะก็ขอโทษขออภัยค่ะเลยอะถ้า มักกะกดติดตามช่องพี่นุ่นลูกสาวชาวนาไว้นะคะ จะได้มีคลิปใหม่ๆนะคะไว้ถึงแม้จะแบบเป็นคลิปเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นคลิปเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยกะอย่าอย่าว่าเพิ่นเถอะสงสารเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดงานซอยพ่อซอยแม่เนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็ได้พามาเปลี่ยนบรรยากาศดีเนาะบรรยากาศหนองคายหนองคายก็ร้อนคือทุกพื้นที่แหละค่ะเพราะว่ามันหนาร้อนหนาแล้งเนาะขออนุญาตปิดคลิปนะจ้า